สวัสดีคร
สวัสดีคร
นะคั
บ
ับ
รับ
วันนี้นะครับมาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับคอคนบางบ่อ
ซิตี้
ซิตี้
มีเมนู พื้นบ้าน
พื้นบ้านชาว
ใช่เอา
พื้นบ้านเออของชาว
บางบ่อ
ใช่
บางบ่อ
ของดีบางบ่อ
ของดีของดีของดีบางบ่อมันต้องเป็นปลา
นี่ครับ สลิด
ปลาสลิด
สลิดแห้งนะครับ
ดูตัวดูตัวนะครับฝ่ามือ
ฝ่ามือ
ตัว
เต็ม
อืม
หกตัวโล
หกตัวโลครับ
ใหญ่อันนี้
ใหญ่
มาเต็มเต็มเลยหนึ่งโล
ทอดเรียบร้อยน่ากินสีสันนะครับ
ทอดเรียบร้อย ครับ
ถ้าจะให้สวยนะครับปลาสลิดเนี่ยมันต้องมีการบั้ง อ่ามีบั้งเพื่อให้ข้อดีของการบั้งคือให้มันสุกนะครับ
ใช่
ให้มันสุกง่ายแล้วก็สีสีสันสวยงามทอดให้ให้เหลืองเตลื่อยเลยนะครับ
ใช่
กินกับข้าวก็ได้
หวายหอม
แต่วันนี้เรา
นะ
เรากินนี่ประยุกต์เราข้าวเหนียวกับเขาเรียกว่าอะไรแจ่ว
ประยุกต์ประยุกต์ประยุกต์อ่า แจวแจวแจวบองแจว
นี่
แจ่ว
บอง
วันนี้เรากินปลาสลิดกับแจ่วบองข้าว
บอง
ใช่
เหนียว
อ่ะปกติเนี่ยคนบางบ่อเขาก็กินกับข้าวต้ม
ใช่
ข้าวต้ม
หรือว่าอะไรเขาเรียกข้าวจาน้ำนะครับ
ข้าวจานน้ำ
ที่ว่าเอาข้าวสวยเนี่ย
แล้วใส่น้ำ
ใส่น้ำแล้วกิน
ใช่ หรือว่า
นะครับ
อืม
คนแก่เขาชอบกินกัน
แต่ปลาสลิดทำได้หลายอย่างนะเอาไปยำก็อร่อย
เออ ยำอร่อยยำปลาสลิดไง
ยำอร่อย
ใช่
ใช่แล้วก็อะไรนะเอาไปทำน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกปลาสลิด
ใช่
อืมแต่วันนี้เรากินแบบ
พริก
สไตล์ลูกทุ่ง
ใช่
อีสานนิดนึงนะครับ
อีสานนิดนึงคือข้าวเหนียวเจ้า
อืม
อ่าข้าวเหนียวแจ่วบองครับ
บอง จัดไป
แล้วก็ผักผักรวมลองชิมกันนะครับ ว่าจะทำเฮ้ยก่อนชิม
ยังไง
วิธีการทำเราลืมเปล่า
ฮะ
ไม่เป็นไรนะ
อืม
ก็เอาไปแค่ไปทอดนะแค่ไปทอดแค่ไปทอด
ใช่แค่ทอดอย่างเดียวทอดให้มันสุก
ง่าย
ใช่ใช่ใช่
มันเหลือง
มันอร่อยในตัวอยู่แล้ว
ใช
อ่า
ไม่ต้องทำอะไรมากมายปลาสลิดบางบ่อ
่ใช่ใช่ ลองชิมกันนะครับมัน
ไป
ใช่
เป็นยังไง
ลุย
นี่ผักก็มีพวกแตงกวา อะไรนะ
มะเขือยาว
ถั่วฝักยาว
ถั่วขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เลยต้องต้องคลิป
ทุกคลิปถั่วฝักยาว
ทุกคลิปทุกคลิปต้องมีถั่วฝักยาว
แล้ว อะไรนะ โหระพา
อืม
ผักชีลาวเฮ้ยไม่ใช่ผักชีลาวผักชีฝรั่ง
ผักชีใบเลื่อย
ผักชีไทยแล้วก็มีกะหล่ำปี แล้วก็อะไรผักกาดขาว
ครับ
พริกขี้หนูสด
อื้อหือ
แล้วดูว่าเอ๋ปลาสลิดข้าวเหนียวเจ้าบองเนี่ยมันจะเข้ากันดีๆไหม
ใช่ ลองนะนี่ปะ
อืม
นี่ครับแกะ นี่ เนื้อปลาสลิด
อืม
สุดยอด
จุ่มแจ่วบองเข้าไป
อืม
อืม
อือหือ
แต่
จากปลา
แต่ปลาสลิดถ้าปลาสลิดสดๆก็ไปแกงได้
อืมจากการต้ม
แกงส้ม
เจ๋วเลยอ่ะ
ใส่ผักกระเฉด
อ่า
อืม
อือหือนี่คือ เมนูปลาสลิด
มียำเย็นยำเย็น
นี่ยำเย็น
โพเพโพเพ
ข้าวเย็นของเรา
อืมเดี๋ยวข้าวต้มต่อเลย
อืม ก็ แฟนเพจก็ขอมา
อืม ไม่เคยแนะนำเลย
ขึ้นอืมขึ้นชื่อว่าบางบ่อทำไมไม่
ใช่
ไม่แนะนำแบบของบ้านเราอืม
อืม
ดังนะไปไกลโลกเลยนะเนี่ย
อะไรนะ
ใช่
ปลาสลิดบางบ่อเนี่ย
ใช่
ดูเนี่ย อือหือท้องเนี่ยอร่อยนะช่วงท้องอ่ะ
นะ อืม
อืม
มีมันมันมีมันเนี่ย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 
อืม
เนี่ยโหมันจะติ๋งเนี่ยเนี่ย
อือหือ
อืม เป็นไง
ของนี้ปลาสลิดเนี่ย
ใช่เรา
มันมันมีมันเนี่ย กินกับข้าวโหร้อนๆนะ
อื้อหือ
แล้วก็นี่ครับ ทีเด็ดทั้งหมดเลยเนี่ยขาดไม่ได้ ที่มันมันกรอบนะครับดูดเนี่ยเพลินเลย
อื้อหือ
จ่าชอบดูดไหมเหรอ
ชอบดูดเนี่ย
จ๋า
มันหมาเจ้านั้น
อืมเลียได้ป่ะ
อืมอร่อยไป
<laughs> ขาดไม่ได้เลยอืมของคู่กันนะ
ขาดไม่ได้เลย
นี่น้ำ
ดูดแล้วก็ต้องเลีย
แจ่วแจ่ว
อื้อหือ
หือ
อืมนางควา ชอบกินนางควา กรอบเดียว
กินกับอะไรก็อร่อยปลาสลิด
ใช่
อืม
เปล่าๆยังอร่อยเลยนะอืม
ใช่ กินต้องพี่ชอบกินจานน้ำสมัยก่อนนะ
หาเจ้าด้วย
อืม
ไม่มีอะไรกินก็มาทอด ตวง ข้าวชาม
ตัวนึง ใช่
ใส่น้ำอ่ะ แจ๋วไว้เท่านั้น
รู้สึกว่า ไซส์ใหญ่มาก
อืม
ใหญ่นะอืม
หกกิโล
ใหญ่ใหญ่
ฝ่ามืออ่ะ
มันจะมีนี่ มีหลายมันมีหลายอย่างปลาสลิดอ่ะ มันมีปลาแดดเดียว ปลาแห้งแล้วก็ปลาหอม
ใช่
ปลาหอมนี่ไม่ออกตุๆหน่อยเหมือนว่าเนื้อเนื้อมัน
เขาเรียกอะไรเขาเรียกถู
ชุ
ถูก
ใช่ถุงถู
ชุใช่ เหมือนเนื้อมันแบบ
บางคนเขาชอบกินแบบนั้น
แต่หอมนะ
อืมแต่ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ
หอมหอม
ตอนนี้เอามาเป็นจัดเดียว
แต่เดียว
อืมจัดเดียว
เนื้อเยอะหน่อยแบบเดียว
จัดเดียวก็จะยังไม่แห้ง
ใช่
มันก็จะ
ได้กินเนื้อเต็มๆแบบเดียวอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าปลาหอมเนี่ย จะได้กินแบบว่า เนื้อติดกระดูกแล้ว
ใช่
มันแห้งอ่ะ
มันแห้งเนื้อมันแห้ง
มันแห้งต้องมันต้องกรอบก็กรอบเลย
ใช่
ประมาณสักถึงห้าแดดอ่ะ
อืม
อืม
เอาแต่คนชอบ
ผมชอบอย่างงี้เพราะเนื้อมันเยอะ
ใช่
อันนี้ที่ซื้อมาเนี่ย ตัวเท่าไหร่สามร้อย
ใช่ มันมีหลายราคา
ใช่แล้วแต่ขนาดด้วยแหละ
ตั้งแต่สองร้อยบาทขึ้นไป
อืม แต่ถ้าเป็นปลาหอมน่ะ โลห้าสี่ห้าร้อยครับแพงหน่อยเพราะว่า มันตากหลายแดดน้ำหนักมันลดลงอ่ะปลาเนื้อมันเนื้อปลามันแห้ง น้ำหนักลดลง
อ่า
มันก็เลยแพง
ใช่
ไม่เอานี่อ่ะ สอง
เดี๋ยวก่อน ถ้าถ้า แฟนแฟนเพจหรือคนที่เข้ามาชมอ่ะ
อืม
สนใจอยากจะได้ปลาสลิด
อืม
บางบอกก็ทักทักทักมาหาเรานะ
ได้
เรา ซื้อให้ได้จัดส่งให้
ได้ อืม
อ่า
ออกค่าซื้อค่าจะส่งเอาเอง
ใช่รับซื้อให้
อืมไม่คิดค่าน้ำมันด้วย
อืม
ไม่มีปลาสลิดไหนอร่อยครับผมบอกอะเพื่อ
ได้
ตัวนึงกินโหอิ่มอ่ะ
แล้วยังไม่หมดตัวเลย
อืม
มันต้องเข้ากับ ปลาสลิดมันจะเข้ากับพวกแกงแกงส้มเนี่ยฮะ
ได้
ข้าวร้อนๆ
แจ๋วเลยอ่ะเนี่ยไม่มีไข่ต้องต้องมีไข่ปลาสลิดหน่อย
อืม
นะ ได้ไข่ปลาสลิดหน่อยแจ๋วเลย ไหลเลยกินเยอะไม่ได้ไหล
ของเสีย
จูดเลย
จุดเลย อืมเพราะว่าพี่น้อง เนี่ยที่มันเนี่ย
อืมที่มันจะมี
จะมีเนี่ย กรอบๆเนี่ยหนังมันหนังมัน
มีดีมันกรอบ
ก็กิน
อืม
อื้อหือ
ดูด เมื่อคืนเขาว่าเลี้ยวภูลแพ้นะ เขาว่าคาบ้านเลยนะ
กลับบ้านเลย
จ้ะ
ถ้าจะปิดเฟซหนีอ่ะ
โอ้โห
แม่
เปิดเพจมาเนี่ยพวกขยี้กันอื้อหือ
อืม ราคาบ้านนั้นด้วย
ใช่ แพ้ใครไม่แพ้
แม่
แพ้ทีมท้ายตาราง
ว้าย
อืมแพ้ท่าเรือ
เฮ้ยไม่ใช่ คนละลีกคนละลีก
อื้อหือ
อื้อหือ
กรอบกรอบเขาเรียกกรอบนอกนุ่มในนะ
ใช่
เนื้อไอ้ถ้ากินถ้าจะกินเนื้อล่ะแนะนำให้ให้กินแดดเดียว ไม่กินเนื้อเลย
นี่ตัวเกือบสองขีด
หกตัวหกตัวโล
หกตัวโลอ่ะ
กำลังกิน
อืม
ถ้าตัวกำลังกินต้องประมาณเนี้ย ประมาณสักสิบกว่าตัวสิบกว่าตัวโลสิบตัวโล
แล้วบอกว่า ขอใหญ่ที่สุดในร้าน
อืม
อืม
แม่ค้าบอกว่า
เพราะว่าใหญ่กว่า ใหญ่ที่สุดในร้านอ่ะมีหอยแม่ค้าละ
ใหญ่นะ
ใหญ่ปะใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ปลาลิดกับหอยแม่ค้าแหละ
อร่อยเท่านั้น อื้อหือ
บอก
หมดกินหมดไหมเนี่ยตัวเนี่ย
นี่หมด
ตัวนี้หมดเลย
อืม
ใหญ่
วันนี้เราก็มามามา มาพูดคุยเกี่ยวกับ ของขึ้นชื่อเราไง
อืมเอาเมืองบ่อ
ใช่ กับยำเย็นกับข้าวของเรา
เวลา นี่เวลาไปแข่งเรือที่ไหนที่ไหนที่ไหนนะ พวกรักอ๋อมีปลาสลิดมาฝากไหมไหมครับผมหิ้วมาฝากตลอดนะ เพื่อนพ้องพี่น้องชาวเรือนะเรือยาว
อือหือ
เขารู้แล้วว่าเด็กบางบ่อ
ใช่ใช่
มาจากบางบ่อ ที่อื่นก็มีนะ
แหมไป ไป มาจากบางบ่อไปหิ้วไปฝากเขาจะซื้อขนมสาลี่ไปฝากเขาเลย
ไม่ใช่
อ่าก็ต้องปลาสลิดใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่แต่ที่ตรงสุพรรณ
อืมไปบางบ่อสุพรรณ
สุพรรณ
อืม แล้วเบเกอรี่อ่ะ บางบ่อร้านสี
บางบ่อ
อะไรนะสีฟ้านะ
โอ้ยอร่อย
จอยนะเค้กเค้กเค้ก
อร่อย เค้กอร่อย
อยู่นะ
เนี่ย
ดูดู เดี๋ยว
เอาอันนั้น
เละ เละเละ
เนี่ย
ยังไม่หมดเลยเนี่ย
อือหือ
ยังอ่ะ
ยัง
ตัวแดงทั้งหมดเลยกินกันสามคน สองตัวสามคน
อืม กินของกินก้างอ่ะกินเนื้อไปละ ข้าวกินก้าง ว่าเรามาแย่งใคร
อืม
เพราะไม่มีใครกิน
อืม
อื้อหือ
อืมก็นั่นหมดแล้วผักกาดขาว
อืมคนเดียวเลย
ชอบปะ
อร่อย
เอาขาว
เอาไปแล้วขาว
ยกอวบ
มันกรอบเนี่ยมันกรอบดี
กรอบไหมอืมไอผักที่พี่ซื้อครั้งแล้วมาเลยมาแวะไปตลาดไอผักอะไรไม่รู้ผักอะไร
ผักเหรอ
เรียกอะไรกันไม่รู้ทุกวันนี้ยังหาไม่เจอใช่แต่หวานนะ
ผักกาดมันคล้ายๆผักกาดแหละ ใช่อร่อยกรอบกรอบกรอบเลยแหละ
หวาน
อืม
อือหือรูดแพลกเนี่ยทีเด็ดเลย
อืมมีตัวเดียวยังไม่หมดนะสามคนเนี่ย เกียร์ทีเนี่ยจะสิบพอดีแล้ว กินตัวเดียวไม่หมดกันเลยแล้วคิดดูแล้วกัน
ใหญ่
หกพวงอืม
ตัวใหญ่จริงหือ
เนื้อล้วนๆอ่ะ ช่วงนี้ช่วงโควิด หาหากินพื้นบ้านของพวกเราอย่าไปไกลเลย อาหารทะเลก็มีนะ
หืมทีเด็ดเลยเนี่ย
อืมมัน
ของบางบางบ่อ กระบอกของด่านนะ
ใช่ สดสดจากทะเลเลย
มี เมืองท้องด่านเมืองบ่อนะครับ มีทะเลบางบ่อมีทะเลนะ
ติดทะเลติดทะเล
นะเออบ้านเราก็มีทะเลไม่ใช่เหรอ
ใช่ ใช่
ทำไมเรา
อุดมสมบูรณ์นะ
อืม
ใช่
พื้นที่บางบ่อเนี่ย
ใช่
มีครบ
อืม
น้ำกร่อยบ้านเราอ่ะ
มีมีปลูกข้าวข้าวมีปลูก
มี
อืม
อาหารทะเลก็มีกิน
มี
อืม
ปลาก็มีเลี้ยงในบ่อ
ใช่
อืม
กุ้งก็เลี้ยงในบ่อ
ใช่กุ้งก็มี
อืม
ใช่ มีครบ
ครบครบครบ
ครบวงจร
เหมือนเป็นเป็นอุตสาหกรรมนะพื้นที่สมบูรณ์
ใช่น้ำไม่ค่อยน้ำก็ไม่ค่อยท่วม
ใช่
เนาะไม่ค่อยมีภัยพิบัติอยู่บางบ่อเนี่ยว่ามีความสุขที่สุดแล้ว ตั้งแต่ไปมานะ
อืม ได้
ถ้าแฟนเพจอยากจะมานอนได้ไหม
ได้ดิ
ได้นะ
มาแจ๋ว นี่ที่เนี่ย
<laughs> มีที่นอน
นี่ตรงเอาเต็นท์มากลางนอนได้นะครับนี่ชายชายคันบ่อชายคลอง
ใช่
ได้
เนี่ยถ้าเรามาหน้าน้ำหน่อยแจ๋วเลย ตอนนี้หน้าหนาวก็มาได้
อากาศเย็นอยู่
เอาอุปกรณ์หาปลามาตกปลาชายคลองได้ครับบรรยากาศดีอยู่ ลองมาดูในคลิปเก่าๆที่เราถ่ายอ่ะจะมีบรรยากาศ ที่ที่เขาเรียกว่าฮาเลมของพวกเรา
ฮาเลม
กระท่อมของพวกเราเนี่ยเถียงนาของเราเนี่ย จะเป็นบรรยากาศดีมากนะครับข้างหน้าเป็นบ่อนะครับข้างหลังเป็นคลอง เดินเล่นได้ พาพากิ๊กกักมา มานั่งคุยกันได้ครับ แต่อย่าให้เมียรู้อย่างเดียว เดี๋ยวบ้านแตก
<laughs>
เอาเรื่องอะเนี่ย
เข้ามา
เดี๋ยวไม่หมดตัวเลย
อืม
ใหญ่อะ
ใหญ่ชอบใหญ่เองชอบใหญ่ปะ จ่าชอบใหญ่ปะ
ชอบดิเว้ย
อืมพี่ชอบเล็กๆกว่า
นะ
อืม
ชอบตัวใหญ่ เต็มปากเต็มคำเลยดูเนี่ยอื้อหือ
โอ้ยแจ๋วหน่อย
อื้อหือ
อืม
อื้อหือ
อิ่มนะเรายามันกินแล้วอย่างนี้ รอข้าวอิ่มนะ ครับ
<laughs>
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่แถวบางบ่ออยากให้เราไปติดติดต่อให้เราไปแบบว่า
โฆษณา
ไปโฆษณาร้าน ขายพวกปลาสลิดหรือ
อืมร้านอะไรแล้วแต่
ร้านอะไรก็แล้วแต่แบบว่าไปนั่ง รีวิว
รีวิว
อาหารอะไรเงี้ยได้ติดต่อเรามาได้เราไป
อาหาร
ฟรี
ใช่
ฟรีครับฟรี
เราไปโปรโมทให้เพราะว่า
ได้ครับ
บ้านเดียวกัน
ได้ ฟรีฟรี มาคิดตังค์
ไม่คิด
มีร้านติดต่อมาแล้ว มีร้านติดต่อมาร้านละ ร้านเนี่ยแหละ
ในพื้นที่บางบ่อ
ค่ะแต่ยังยังยังไม่มีเวลาไปนะเดี๋ยวต้องหาเวลาไปครับ
คิวแน่น
อืม กินกินเหล้านะ <laughs> รอลูกโดดเข้าไปรู้เรื่องเลย
เหม็นชาไป
อืม อืม อืม
อืม
เนื้อเนื้อเน้นเน้น
เนื้อเนื้อแบบว่า
สดนะปางสดอยู่นะอืม หาพี่เล่นลูกโดดเข้าไป โดดเลย กระโจนเลย ทาลิ้นเลย แจ่วก็อร่อย
อืมแจ่วแจ่วซื้อมาจากไหน
เนี่ยที่เนี่ยปากทางเนี่ย คนบางบ่อ หนังที่เด็ดเลย อืมยังอยู่นะเนี่ยจ้า
อะไร
เอาดิ
ผักกาดอ่ะ
อากาศขาว
ชอบเลย
เผ็ดลิ้นชาบอกเลย
อืม จะโดดไม่ได้อ่ะ
อืม
อือหือคุบเลย
อือ รู้เรื่องรู้เรื่อง
อื้อหือ
อืม นี่
ใช่ มันเข้ากับแจ่วดิ
นี่ต้องนี่กินคู่กันนี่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  นี่ ข้าวเหนียว
จุ่มแจ่วอือหือ
ปลาสลิด อืม
อือหือ
อืม
หนังปลา
อืม
อืม
มีแล้ว
อืม
มีอะไรดีรสกว่านี้ละ
แต่ทุกคำ
อื้อหือ
อ่า
อะไรจะอร่อยปลาปลาปลาสลิดบ้านเราไม่มีแล้ว
อืมมีแล้ว
ได้ <coughs> อย่าลืมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรา
อืม
ใช่
ติดตามฝากติดตามพวกเราด้วย
ใช่
ทางช่องทาง Facebook เพจเขาคนบางบ่อซิตี้
ใช่
เข้าไปค้นหาในในใน Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าคอคน คอคนนะตัวคอคนอ่ะ จุด แล้วคอคน นอนหนู บางบ่อซิตี้ จะเข้าไปเจอพวกเรานะใน Facebook ติดตามด้วย แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือ ช่องทาง YouTube นะครับ ช่องคอคนบางบ่อซิตี้เหมือนกันนะครับ พิมพ์คำว่าคอคน บางบ่อ
เดี๋ยวผมเด็ดเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันขึ้นมาแล้วนะครับ
ท้องเนี่ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ให้พวกเราด้วยนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกไลค์ มันคือกำลังใจนะครับ ที่ให้พวกเราเนี่ย ผมพูดไปหลายๆหลายๆคลิปแล้ว มันกำลังใจให้พวกเราทำคลิป ต่อๆไปนะครับ ตอนนี้เราเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีคนติดตาม
อืมท้องอร่อย
มากเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็
กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อย
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งยอดวิวแล้วก็ยอดผู้ติดตามนะครับ จากคือมันคือเขาเรียกว่าอะไร พอเราได้กำลังใจจากตรงนั้นมานะครับ เราก็หาผลเราก็หาทำคลิปเนี่ยผลงานดีๆออกมาถ่ายทอดแล้วให้พวกเราได้ดูกัน
ๆใช่
นะครับ จะสนุกบ้างไม่สนุกบ้างไม่รู้
อืม
<laughs> แต่ว่า
ก็เราทำทำเต็มที่
เต็มที่เต็มที่นะครับ เต็มที่ ก็ใน YouTube ก็มีคนคอมเมนต์มาเยอะแยะเลย นะส่วนมากจะเป็นเรื่องเรื่องดีนะ ไม่ค่อยติเลยนะโอ้โหแล้วเข้าไปดูทุกเช้าเปิดดูโอ้ยยอดวิวเท่านั้นเท่านี้
ใช่
<laughs> คืนนั้นก็รอลุ้นกันพอลงปุ๊บนะนั่งลุ้นยอดวิวกันเลยแบบขึ้นพวดพวดพวดพ
อืม
หวัดเลยหวัดเลย
วดเลย นะครับ ตอนเรากลับมาเขาเรียกว่าอะไรอะ เฟสสองเนี่ย <laughs> ซีซั่นที่สองเนี่ยเขาเรียกอะไรยอด
ตอบรับการตอบรับดี
การตอบรับดีมากนะครับ ยอดวิว
ดีมากเลย
จากละจากยอดวิวแค่พันสองพันครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นหมื่นนะครับ
หลักหมื่น
หลักหมื่นครับ ยังยังไม่ถึงกับว่าหลายหลักหลายหลายหมื่นนะคือหลักหมื่นต้นๆนะครับ แล้วก็หลักแปดเก้าพันอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันก็คือกำลังใจของพวกเราแล้วนะครับ แต่ตอนเดี๋ยวตรงนั้นอร่อย
อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
<laughs> เดี๋ยวพี่พูดไปก่อน
จะหมดตัวได้ใช่ไหมตัวที่สอง
อร่อยอร่อยพี่อร่อย อืม ได้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับ ผ่านมาแล้วดี อร่อยทุกคำ
อะไรนะปลาสลิด
ปลาสลิดบางบ่อ
ปลาสลิดบางบ่อ
บางบ่อ
ปลาสลิดแห้งรสดี นะครับ ของบางบ่อ เมนูนี้ พูดได้คำเดียวเลยว่า แจ๋ว
แจ๋ว
แจ๋ว